บอสคัมเบลปลูกไปแล้วจ้ะนี่ สีเพิ่น ดอกของเขาเป็นดอกรอบที่สองเด้อก่อนที่ยายอิงจะเอาลงกระถางเนี่ยค่ะ เพราะว่าตอนเอามานั้นยายอิงตัดดอกเขาออกก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวปลูกแล้วจากแป๊บยายอิงสิได้เอาน้ำลดละค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าดอกดอกอ่อนมันสิเริ่มงอ ดอกงอหัก งอหอยแล้วหัวเขาน่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะยายอิงเพิ่งปลูกได้สี่กระถางนะคะพูนเหลืออีกสองกระถางบ่ทันได้ปลูก ปลูกบอสคัมเบลก่อนเดี๋ยวเอาน้ำมาลดกันเด้อพี่น้อง <laughs> มันมันหัวมันนั่นเริ่มงอกแงกงอกแงกสงสัย มันอัน ตอนก้อนนี่ปลูกกระแซ่น้ำอยู่เด้ล่ะ มันก็เป็นจังซี่ฮะแซ่ฮอดอยู่ในบ่อพุ่นมึงลูกยายอิงนอนรอ <laughs> นอนรอแดดเริ่มร้อนแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายอิงปลูกอีกจากสองกระถางยายอิงก็สิเข้าไปกินข้าวเช้าละ ตอนนี้ก็ประมาณจากสิบโมงกว่าๆละยายอิงสิได้กินข้าวลูกก็ออกมานอนรอเนี่ยข้าวก็บ่กินแต่มื้อเช้าเนี่ยลูกฮะมันมานั่งเป็นเพื่อนแม่เนี่ยมาอยู่ใกล้ๆได้พี่น้องพุ่นน่ะอยู่ใสก็อยู่นำเนาะอืมบัดนี้อันบัวบัดนี้น่ะบ่ออกบ่ใครออกดอกเลย ปีนี้พี่น้องเนี่ยบัวยายอิงยังบ่ทันได้ออกดอกเด้อนี่ เบิ่งสระน้ำน้อยๆนึงกะจักเป็นหยังอันจอกๆแหน่ๆน่ะเต็ม เนี่ยเอาปล่อยน้ำไว้ให้มันเต็มเพื่อที่ผึ้งมันก็สิได้มากินนกก็สิได้มากินเนาะเป็นหยังอันยายอิงจังอันเก็บจอกๆแหน่ๆไว้เพราะว่ามันมีปลาค่ะย่านนกมันมาจกกินปลาอืมบ่แม่นว่าแต่อันแต่นกแต่ผึ้งมากินเด้ หนูก็มากิน <laughs> บาดนี้เฮ็ดทั้งอันนี้เสร็จแล้วเนาะยายอิงสิรื้ออันหมู่นี้ออกค่ะ นี่รื้อกระถางเก่าๆนั่นออก แล้วก็สิหาดอก อันนี้มาปลูกแทนค่ะ มาปลูกแซมนี่ ปลูกแซมหมู่เขียวๆนี่สิเอาออกออกแน่ค่ะ เพราะว่าสิหาดอกอันหมู่อันเนี้ยนี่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 เนี่ยมาปลูกแซมค่ะ เพราะว่าเขาออกดอกช่วงนี้สิได้ต่อๆกัน แล้วก็อันนี่ค่ะ ต้นสนนี่ยายสิเอาออกสิให้น้องเขา จริงๆสิให้น้องเขาต้นใหญ่พร้อม ถ้าเขาขุดได้เด้อสิให้เขาขุดไป อันนั่นอีกต้นหนึ่งสิให้เขามาขุดเอาละจ้ะ คันเขาว่างน้องพาเพิ่นว่า พี่อิงหนูขอซะว่าซั่นก็เลยสิให้เขา เพราะว่ายายอิงสิเปลี่ยน สิเอาต้นดอกไม้พวกแบบนี้ค่ะมาปลูก คือต้นสนเนี่ย ยายคิดว่ายายสิเอาเอาออกเบิดแล้วยายอิดขี้คร้านตัดแต่งกิ่งมันหยังพี่น้อง อ่านเฮาอายุหลายแล้ว หาปลูกต้นไม้แบบนี้ดีกว่าเนี่ยค่ะ นี่มันดูแลง่ายๆเนี่ยต้นพวกเนี้ยบ่ต้องตัดหยังมัน ยามอันยามหนาวมันก็ตายเป็นหัวไป ยามร้อนมันก็ขึ้นมาเป็นดอกจั่งซี้ยายอิงสิพยายามลดงานเจ้าของลง ว่าสิลดงานว่าซั่นก็หาแต่ต้นไม้มาปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ความมันของยาย เนี่ย ที่นี่ก็สิเริ่มลดน้ำไปเป็นช่วงๆละค่ะ เพราะว่ามันเริ่มมันเริ่มร้อนละก็สิเอาน้ำมาหดเข้าเป็นช่วงๆ ช่วงที่มันนั่นว่างๆอยู่นี่ค่ะ เนี่ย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 ว่างๆแบบจั่งซี้ยายอิงสิเอาต้นอันนี้มาแซมบัดเทื่อเนี่ยแต่ว่าจะบำรุงดินก่อนค่ะ ดินน่ะแห้งแห้งบ่อมน้ำพี่น้อง ดินบ่อมน้ำเลย มาหดต้นไม้แล้วเฮาเบิ่งแล้วดินเขาบ่อมน้ำเลยค่ะสิต้องเอาปุ๋ยเอาหยังมาลงก่อนวัชบ่แม่นวัชพืชเอาปุ๋ยใบปุ๋ยอิหยังพืชสดพืชหยังมาลงให้เขาก่อนนี่เนี่ยอันที่ได้มามื้อมื้อเช้ามื้อวานนี่จ้ะนี่กำลังออกดอกยายสิหาอันหมู่จั่งซี้ล่ะค่ะมาปลูกแซมให้หลายๆเพราะว่ามันนั่นมันจะออกดอกสลับกันกับกุหลาบเด้อพี่น้องนี่นี่มันสิออกดอกสลับกันเนี่ยค่ะ อันผักเสาเมียเด้เนี่ยก็เลยลองเฮ็ดคลิปเบิ่งก่อนพุ่นน่ะละเกะละกะพุ่นพี่น้อง <laughs> งานยายอิง สวน งานสวนเนาะแล้วบ่เป็นเนาะพี่น้องจ๋าเนาะนี่ละแล้วบ่เป็นงานสวน งานบ้านบ่ทันได้เฮ็ดเด้อจ้า <laughs> ออกมาเฮ็ดงานสวนแต่เช้า เพราะว่ามันอากาศบ่ร้อน เดี๋ยวอันนี้เริ่มร้อนแล้วยายอิงก็สิเริ่มเข้าไปกินข้าวแล้วค่ะ ว่าสิปลูกต้นไม้ให้แล้วหกต้น แล้วก็สิกลับไปกินข้าวบัดนี้ก็เลยว่า เออมาย่างสำรวจเบิ่งนะมีแต่อันหม้องแห้งๆดินนะพี่น้อง เบิ่งอันว่าอันอาทิตย์นี้ฝนมันอีตกบ่นะพี่น้องจ้าพุ่นนะเบิ่งตัดแต่งกิ่งอีกเนาะงานสวนจ้ะผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่าเราทำเพราะว่าใจรัก ใจฮักอีหลียายเนี่ยปลูกเนี่ย คนมักสวนเนาะพี่น้องเนาะเอาละจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้ะ